จารย์เจเด็ดเริ่มพิธีจุดธูปบอกกล่าวแก่ปู่องค์ดำแล้วเนาะ ตอนนี้ก็ชมบรรยากาศไปเรื่อย
เดี๋ยวนี้บ่เห็นแนวตั้ง
บ่ มันบ่มี
ๆ เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นำเด้อ
โอเค
ให้คนอื่นเห็นนำด้วยครับ FC
ขอบคุณอะไรกดแชร์นะครับ ขอบคุณอะไรกดแชร์เด้อ
สาธุ สาธุ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุ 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 ก็ขอให้ปู่องค์ดำแสนสิริจันทรานาคราช ที่ลูกมาก็ขอให้ท่านจงเมตตาเด้อ ประทานโชคประทานลาภให้แก่พี่แก่น้อง แก่ลูกแก่หลาน ขอให้มามื้อนี้ก็ขอให้โชคดีโชคดีตลอดปีตลอดไป สา
สาธุ สาธุ สาธุ
สาธุ สาธุ สาธุเด้อ ลูกหลานก็ขอนอบน้อมปู่องค์ดำแสนสิริจันทรานาคราชก็ดี คุณเจ้าที่เจ้าทาง คุณเจ้าป่าเจ้าเขา เทพาอารักษ์รักสมรักษาในสถานที่นี้ ลูกหลานมามื้อนี้ ลูกหลานก็ขอนอบน้อม ปู่องค์ดำแสนสิริจันทรานาคราช ผู้มีหูแก้วตาทิพย์ญาณทิพย์ มื้อนี้ลูกได้พากันมาเนาะพี่น้องเนาะ
ครับ
ครับ
มาขอโชคขอลาภ มาขอเลขมงคล ลูก <coughs> สิมาขอทำเลขขันน้ำมนต์ ก็ขอให้ออกตรงกับรัฐบาลเด้อปู่เด้อ ลูกมาขอแนวทาง เพื่อว่า <coughs> ไป <coughs> หาโชคหาลาภ เพื่อว่าไปต่อยอดบุญ หรือว่า <coughs> ไปสร้างบุญบารมีปู่ ก็ขอให้ปู่จงเมตตา ขอให้ปู่จงประทานพร โชคลาภให้แก่ลูกแก่หลาน ในวันที่ 1 กันยาเลยเนาะ
ครับผม
เดือนกันยาสิฮอดนี่ละ
ไม่มีเสียง
2567 ปู่
บอก
หวยสัญจรเด้ งวดนี้ของรัฐบาลไปออกอยู่เลยเด้อปู่ ก็ขอให้ปู่จงเมตตา ขอให้ปู่นำพาโชคลาภสามตัวสองตัวก็ขอให้ได้ หลักหน่วยหลักสิบหลักร้อย ก็ขอให้มีมาเด้อปู่เด้อ สองตัวก็ขอให้ <coughs> หลักหน่วยหลักร้อยก็ขอให้ได้ให้ดี ขอให้มาในขันน้ำมนต์ก็ขอให้ได้ให้ดี ก็ขอให้ออก อย่าให้จืด อย่าให้จาง อย่าให้คาย อย่าให้เสื่อม อย่าให้เหยเด้อปู่เด้อ ขอให้ปู่จงเมตตาลูกหลานคนยากคนจนหาเช้ากินค่ำปู่เอ้ย บ่ฮู้ว่าสิหันหน้าไปทางใด จึงได้มาเพิ่งพาอาศัยปู่องค์ดำแสนสิริจันทานาคราชนะ ปู่ศักดิ์สิทธิ์เนาะพี่น้องเนาะ
ครับ
นั่นก็อย่าให้จืดอย่าจาง อย่าให้คาย อย่าให้เสื่อมเด้อปู่เด้อ อย่าให้เหย ขอให้ <coughs> โชคลาภวาสนาบารมีก็ขอให้ดวงดี ขอให้กลายเป็นเม็ดเงินเม็ดทอง ลูกมามื้อนี้ก็ขอให้โชคดีมีชัยเด้อปู่เด้อ เป็นวันดี บ่ว่าสิตลอดปีตลอดไป ก็ขอให้ปู่ให้โชคให้ลาภให้พี่ให้น้อง ให้ได้สร้างบุญบารมีเด้อปู่เด้อ กับพี่กับน้อง ก็ขอให้ปู่จงเมตตา ขอให้มาสามตัว
นะครับ เสียง
สามตัว
ก็ดี สองตัวก็ดี ก็ขอให้มีโชคมีชัยในงวดนี้เด้อปู่เด้อ อย่าคาย อย่าเสื่อม อย่าจืด อย่าจาง อย่า <coughs> เหยเด้อปู่เด้อ ขอให้ปู่ประทานให้ ขอให้ได้ให้ดี
คุณที่บุกด
ก็ขอให้ออกเด้อปู่เด้อ สาธุ สาธุเด้อ
วันที่มาเช็คเสียง
ปู่เด้อ
สามตัวตรงๆ เด้ออาจารย์
คันถืก ลูกสิให้พาพี่พาน้องนะปู่เนาะ ก็พอจรวด ลูกก็บ่มีหยังหลายดอกปู่เอ้ย ปีนี้ก็เพิ่งครบรอบ 1 ปีของปู่ ลูกก็ถือว่าลูกมาเยี่ยมมายามนะปู่เนาะ ลูกมาเพิ่งมาพา คันเลขงวดนี้มา ลูกก็สินำหามาให้ เหล้าไหไก่โต พร้อมพวงมาลัยเก้าพวง ผลไม้มงคลเก้าอย่าง พร้อมน้ำส้มน้ำหวาน <coughs> พร้อมอาหารการกิน มาถวายปู่นี่ละ
ใส่ขายา
ขอให้ได้ให้ดี ขอให้มีโชคมีชัยเด้อปู่เด้อ คันมีโชคใหญ่ก็สิเอาหนังมาให้พุ่นล่ะปู่ พอจรวดเพิ่น
สาธุ
เป็นพี่น้องมั่งมีสีสุข พร้อมเพรียงเฮียงหน้า พอจรวดและลูกหลานก็สิร่วมหาหนังมาฉายให้มึงพุ่นละ
กำลังมา ปู่เอ้ย กำลังมา
ก็ขอให้ได้ให้ดี เพราะว่าลูกสิมาในมื้อนี้ หรือ <coughs> มื้อใดก็ดี ก็ขอให้ปู่จงเมตตาตลอดปีตลอดไป ขอให้ได้ <coughs> จากมื้อนี้ไปก็ขอให้ได้ <coughs> ตลอดปีตลอดไปเด้อปู่เด้อ ขอให้มีโชคมีชัย ขอให้ปู่จงเมตตา เพราะว่าลูกสิอยู่บนบกหรือบนอากาศ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงเมตตาเด้อ ก็ขอให้ออกตรงกับรัฐบาลไทยโชคลาภ ขอให้มีโชคมีชัยเด้อ สาธุ สาธุเด้อ
สาธุ สาธุ
เอาของโบราณเมืองของไป
แท้ของแท้มันเป็น
รอไทยค่ะ
หอมเด้อปู่เด้อ
น้ำหอมเด้อน้ำหอมน้ำหอมน้ำหอม
สิไป
น้ำหอมเด้อปู่เด้อ
ลูกสิขอ โชคขอลาภเด้อปู่บัดนี้ขอเลขมงคลนี่
ครับ
ลูกสิขอเลขสามตัวปู่ ของรางวัลที่หนึ่งเด้อหลักหน่วย งวดประจำวันที่1 กันยายน 2567นี่ละปู่ ก็ขอให้หลักหน่วย
ครับ
เป็นที่
ในงวดนี้ก็ขอให้ออก ตรงกับรัฐบาลเด้อปู่เด้อ ก็ขอให้ ได้ให้ดีขอให้ปู่จงเมตตา หน่วยเด้อปู่เด้อ
สวัสดี
ขอแล้วหลักหน่วย
หลักหน่วยนะครับ ตัวแรกนะครับ
ตัวแรกหลักหน่วย3ตัวเนาะ
มาแล้วบ่
เริ่มมาแล้วนะ
เริ่มมาแล้วเดี๋ยวดูก่อน
เลขแล้ว
นิดนึง เดี๋ยวส่องก่อน
เป็นตัวไหนเนาะ
เป็นตัวไหนบอกกันเด้อเห็นตัวไหนบอกตัวนั้นนะครับ
เป็นหยาดมาได้แล้วตัวนี้
เห็น4บอกว่า4เห็น6บอกว่า6
ทั้ง6ทั้ง9เลยค่ะ
บอก เห็นทั้ง6ทั้ง9
สวยงาม
สวยงามมาก
สวยมาก
เป็นเลขอะไร
สวยนะครับท่านผู้ชม
โอ้สวยนะ อันนี้สวยเลยอยู่ใต้เทียน เลขมุดเข้าไปใต้เทียนเลยก็เหรอจ๊ะ
เป็น8
สวยมากท่านผู้ชมชัดเจน
งามงามงาม
เป็นเลขอะไรเนาะ
ภาษาเขมรว่าจะบะเชง
จะบะเชง
จะบะเชง
ชัดเจน
จะบะเชงนะคะ
ใช่ไหม
ใช้เนี่ย ท่านหยุดนะครับ
ส่องสีคอบอกว่ากระบะเสงกระบะเสงอะไรกระบะเสงก็ว่าฉบะเชง ชัดว่าสองเป็นสองเลยครับ
เป็น2แล้วเนี่ย
เป็นสอง
เป็นสองนะ
ผมว่าเป็นสอง
ก็หลังจากนั้น หยุดเร็วหยุดเร็ว อันเท่าก็หลุนอยู่เลย
อาจารย์ป้อมก็มาลุ้นด้วยจ้ะ
เอ้า
ได้แล้วนะครับท่านผู้ชมเนาะ
อาจารย์บอกว่าได้แล้วนะ
หลักหน่วย
ดู
หน่วยด้วยครับท่านผู้ชมหลัก
เลขอะไรพิมพ์บอกกันเลยนะครับ
เขียนด้วยนะครับ
อะไรนะภาษาเขมรอะไร
จะว่าเป็นสอง
จะบะเชง
กระบะเสง
กระบะเชง
สองมาแล้ว
เอาให้แน่
ถ้าเป็นตัวอาราบิกก็2แล้วเนาะ
ๆชัดเจนเนาะนะครับ
โอ้สองเลยผมว่าสอง
สวยมากเลย
สอง
เนาะสองเนาะ
สองหรือสอง
ชัดเจนมาก
เดี๋ยวให้อาจารย์สรุปให้อีกทีหนึ่ง
เลยเนี่ย เป็นเลขห้าเลขสองเนาะ
โอ้
ถ้า29นี่จะ
ชัดเจนชัดเจนเนาะ
เดี๋ยว
วันเพ็ญ
อาจารย์จะสรุปให้ท้ายคลิปนะครับ
ถ้าวันหรือผู้วันอ่านไม่ออก
ตัวแรก
สวัสดีทุกท่าน
แอดเห็นเหมือนเป็นสองเนาะ
ตานาย
แต่อาจารย์เขาจะสรุปให้อีกทีหนึ่งเรามาดู
เหมือนกันเนาะสองเนาะ
ได้แล้วนะ
ตัวที่สองหลักสิบเมื่อกี้เป็นหลักหน่วย
หลักสิบเด้อเลขสามตัวผู้
ครับ
คุณอริยาจะไปไสมากเนี่ยเร็วมากเลย
หลักสิบมาแล้ว
แอด
โอ้เร็วเนาะ
แอดมาอยู่
เออหลักสิบมาเร็วเนาะ
คอยเป็นหกเป็นเก่าด้วย
นี่แหละเพิ่นหายแล้วครับเพิ่นเริ่มหายแล้วครับ
เจอจับตัวเลขได้แล้วจับ
นี่ได้
ได้แล้วครับ
ได้แล้วครับผมหลักสิบได้แล้วมาเร็วมาก
มาเร็วนะครับ
หลักสิบเป็น
แอดวาอยู่
สวยมาก
เป็น
คุณประวัติ
โอ้สวยจริง
หลักสิบ
ๆ10
เดี๋ยวจะคอยไปเบิ่งเด้อพี่น้องจะคอยเบิ่งตัวเลขนะครับ ตอนนี้ออกไปบ่ได้นะครับ เขาขังไว้ ครับ ตอนนี้แอดออกไปบ่ได้
แอดเห็นเป็นเก้าเนาะ
โดนขังนะครับ
แอดเห็นเป็นเก้า
นี้นะครับบ่หกกับเก่า
แต่อาจารย์สรุปให้อีกทีหนึ่งเนาะ
เลขนี้มากคักเลย
หลักสิบงามเนาะ
มาดู
2992วันนี้
ตัวที่สาม
ต่อไปเป็นหลักร้อยนะครับหลักร้อยนะครับท่านผู้ชมเนาะ
โอ้
เป็นที่
ขอหลักร้อยได้ป่ะนี่เลขสามตัวเด้อปูเด้อ
สองยังอยู่ว่าซั่น
นะต่อไปเป็นหลักร้อยครับ
ถ้าสามนี่มาแน่นอนสามมา
เราเป็นอาจารย์ป้อม
อะไรครับอาจารย์
มาไปจบกันเป็นเลขศูนย์นะคะท่านผู้ชม
มีโอกาสเป็นศูนย์
นี่โอกาส
กันเป็นเลขศูนย์
จะจบไหมจบไหม
จบไหม
ค่ะจบค่ะ
จบ
มาบรรจบกันด้วย
มาบรรจบ
อืม
เฮ้ยบรรจบกันจริง ๆ ครับ
เป็นปริศนาสละเป็นปริศนาอีก
ผมว่าเป็นศูนย์เนี่ย
อืม
ถือใจบ่ครับเลขนี้
อืม
ถือใจบ่
ออกมาด้วย
ถือใจเนาะ
แต่มันมีตรงกลางด้วยนี่ที่ประเด็นมันปริศนาอยู่
จะบัดเชงเด้อ
จะบะเชง
เดี๋ยวอาจารย์สรุปให้อีกทีเนาะ
เนี่ยเห็นไหม
สามตัวได้ไปครบแล้วเด้อพี่น้อง
สามตัวเรียบร้อยครับผม
ต่อไปเลข รางวัลเลขท้ายสองตัว
แอด
92มัก
แอดเห็นเป็น0 92เนาะ FC เห็นตัวใดเนาะ
สองมีหกมีศูนย์แหละ
แต่สุดท้ายอาจารย์ก็สรุปให้อีกทีหนึ่งเนาะ
หน้าที่ระลึกใจอยู่สองตัว
หน้าที่ระทึกใจบ่ครับ
ที่ระทึกใจ
สองตัว
ยังหยาดกันอยู่บ่ครับอาจารย์
เลขงวดนี้
สองตัวนี่หน้าที่ละถึงใจ
ผมว่าเลขงวดนี้มันออกแปลกๆนะครับ มันออกบ่คือที่ผ่านๆมา
สองตัวครับผม
เลขล่างนี่ละปู
เลขล่างเนาะ
ล่างเด้อสองตัว
หน้าที่ละถึงใจเลขล่างนะครับ
หน่วย
สองตัวหลักหน่วยเนาะ
เลขสองตัวนะครับท่านผู้ชม
หน่วยปู
ครับ
จวดไปแล้วพี่น้องจวดไปแล้ว
ตัว
โอ้ยามเพิ่นให้
สองตัวหลักหน่วยเนาะสองตัวหลักหน่วย
โอ้มาไวแต่ละ
หน่วยสองตัว
เอ้า
ได้แล้ว
ได้แล้วครับ
สองตัวได้
สองตัวหลักหน่วย
โอ้ได้เร็วเนาะสอง
อันนี้ที่เด็ดนะครับที่เด็ดสองตัวเด้อที่เด็ดสองตัว
เลยบ่
ชัดแจ๋ว
อาจารย์
ตัวนี้จานป้อมรุ่นเป็นเลข7แล้วนะครับนี่ถ้าเป็นเลข9จานป้อม
ไม่ติดก็หนึ่ง
เป็นโดงเลย
ไม่ติดก็หนึ่ง
อ่ะนาทีละถึงใจ
คุณ นพรัตน์เนาะว่า
ตัวสุดท้ายนะครับท่านผู้ชมเนาะ
เห็นเป็นแนว
962ก็คือ
สี่เห็นตัวใดเนาะ
อาจารย์เนาะเอาเดี๋ยวแต่มา
สุดท้ายอาจารย์สรุปให้ถึงเนื้อ
อ๋อหลักสิบ
เนาะ
สองตัวหลัก
ครับ
สิบ
เอเลยเด้อปูเด้อ
ขอให้ได้เอ
เอาปังๆเด้อปูเด้อ
เดี๋ยวอาจารย์สรุปให้อีกทีหนึ่งนะครับ
มาเร็วเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมหลักสิบ
เดี๋ยวอาจารย์สรุปให้อีกทีหนึ่งเด้อผมขออนุญาตไปหาที่นั่งก่อนปวดขาเหลือเกินครับเอ้าได้แล้วครับผม
เอ้าได้แล้วนะครับได้ครบหมดแล้ว
ตัวหลัก
พี่น้อง
สิบ
ครบ
ได้ครบ
เป็นตัวไหนเนาะเดี๋ยวอาจารย์สรุปให้
ครบแล้วครับผม
จะเป็นตัว
ครบแล้วจะเป็นตัวไหน
ท่านผู้ชมนี่เป็นเลขตัวใดเนาะท่านผู้ชมนะครับสวัสดีกันที่มาเนี่ยนะเด้อพี่น้องนะครับผมได้ครบกันหมดแล้ว3ตัว2ตัวนะครับ แล้วก็จะรอสรุป
ครับอาจารย์
เลขตัวนี้นี่
ครับ
โอเคภาพชัดเจน
เพราะว่าเคยมีปรากฏการณ์ที่อาจารย์ให้เลข
ครับ
เพิ่นให้ถือแต่อาจารย์ตีบ่ถือ
นี่แหละประเด็นมันครับ
จำได้บ่ที่อยู่ศาลท้าววิรูปักโข
แม่นครับ
แล้ววันนี้อาจารย์ก็เลยบอกว่า
ครับ
อาจารย์ก็เลยพอดีก็เห็นแบบนี้คือกัน
ครับ
อาจารย์ก็เลยว่าจังไดก็ปู่ให้มาแบบนี้
ครับ
เป็นเมตตามากสิอาจารย์ก็เอาแบบจังซี่ล่ะ
ครับ เอาแบบที่เห็นนี่แหละเนาะ
ผมเพราะว่าก็ได้
แล้วมาแล้ว
เด็กอย่างเนาะอันนี้เนาะ
เอาแบบที่เห็นฮะ
สรุป
คือเป็นเหล็กใกล้
เป็นเลขไทยบ่
เลขไทย
อ่ะอีกสักครู่
เดี๋ยวปู่สรุปให้นะครับเดี๋ยวอาจารย์สรุปให้เด้อ
อาจารย์สรุปให้
อ่ะอาจารย์มาแล้วครับ
เป็นเลขใดเนาะ
อาจารย์มาละอาจารย์มาละอ่ะครับ
ตัวใดก็คืออาจารย์ก็เชื่อมั่นในตัวนั้นน่ะล่ะ
ครับ
เพราะว่ายังไงก็ได้เลขนี่ก็อาจารย์นั่งรถมาอาจารย์ก็บ่ฮู้เลยว่าสิได้4ได้5ได้6ได้7ได้8ได้9ได้10
092จ้า
ให้จังซี่เขาจังซี่เนาะพี่น้องเนาะ
ครับ
เพราะว่าที่นี่อาจารย์ก็เลยบอกว่า
ทางเพจนะครับท่านผู้ชมเพจ
อาจารย์
ก็อย่างที่เด้อติดตามกันนะ
ว่า
อาจารย์
งวดนี้
ครับอาจารย์
อาจารย์ก็ขอให้เป็นแนวทางเนาะ
ครับ
ผู้ใดมักผู้ใดชอบก็ค่อยเอาไปพิจารณาเนาะ
ครับผม
เลขอาจารย์ก็ได้แบบนี้อาจารย์ก็เลยขอว่าเลขที่อาจารย์เอามาเนี่ยก็คือเลขขันน้ำมนต์
ครับ
เพราะว่าขอให้พี่ให้น้องที่ชมอยู่หรือว่าอยู่ไกลอยู่ไกลก็ดีก็ขอให้มีโชคมีชัยเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
อาจารย์ก็ยังเป็นคนผู้น้อยอยู่
ครับ
อาจารย์ก็ขอเป็นตัวของตัวเองจังซี่ล่ะอาจารย์ได้ตัวนี้อาจารย์ก็เอาจังซี่ล่ะ
ครับ
นี่ก็สิให้พี่ให้น้อง
062
มึงแนวทางมึงหาลอตเตอรี่
อ่านเนาะ
มึง
927
เพื่อว่าได้โชคได้ลาภเนาะ
ครับผม
ให้พี่ให้น้องมีสติ
เอามาเปรียบเทียบ
ในการรับชมหรือว่ามึงอาจารย์อยู่ก็ดี
ครับ
อาจารย์มามื้อนี้อาจารย์ก็อยากถือคือกันโชคลาภก็ได้
ครับ
เพราะว่าแต่ไผล่ะ แต่ว่าอาจารย์เลขที่มันที่ว่าเอามื้อนี้อาจารย์ด้วยความเชียร์ของอาจารย์เนาะหรือแนวทาง
ครับ
เพราะว่าอาจารย์เลขเนี่ยเพิ่นแย่งกัน
โอ้งวดนี้แย่งกันเลยบ่
แม่น
แย่งกันมาเลย
อาจารย์มึงไปแล้วเลขมันแย่งกันผู้นี้ก็บนไว้ว่าสิให้นั่น
ครับ
ผู้นี้ก็ว่าสิให้นี่
ครับ
บาดที่นี่ต่างคนก็ต่างบอกบาดที่นี่บางคนก็ไปมึงไปนอนเฝ้าอยู่ก็มี
อืม
ไปก่อนก็มี
ครับ
บอกว่าอย่าเพิ่งกลับให้ไปเอามาอีกให้ไปเฝ้าอยู่พุ่นก็มี
อืม
บางเทื่อก็ได้ก็เลยว่าอาจารย์มึงไปแล้วเลขเพราะว่า คันเพิ่นสิให้มันก็สิไหลจังซี่ล่ะ
ครับ
เพิ่นให้ตัวใดก็คือเอาตัวนั้น
งวดนี้เป็นจังไดไหลงามบ่ครับอาจารย์
นั่นก็ว่าเอาเลขที่อาจารย์ชอบอาจารย์ก็ชอบจังซี่ล่ะ
ครับ
อาจารย์ก็คิดว่ามันต้องออก
ครับ
เพราะว่าเลขมันบ่เกินกันหรอกเพราะว่าเลขแนวหมู่นี่เลขเพราะว่าแนวมองบ่เห็นเนาะพี่น้องเนาะ
ครับ
ที่ได้ว่า
เอา
ผู้ใดมีกระดาษบ่อาจารย์ก็สิให้
กระดาษเดี๋ยวอาจารย์จะเขียนให้อะ
เดี๋ยวไปเอามาอีกก่อน
โอ้อาจารย์
ครับเบิ่งเนาะนะครับอาจารย์สิสรุปตัวเลขให้นะครับว่ามันสิแม่นคือท่านแนมเห็นในขณะนี้บ่
ครับอ่ะใคร
นะครับเอา
เด็กในใจใครก็พิมพ์มาบอกเลย
เลขนั้นที่ท่านเห็นอยู่บ่เนาะคุณ
768 798
ไอจี
ครับ
092711 คุณอริยาบอกว่า 1916
98
แสดงว่าเจ้าสิไปเล่ามื้ออื่นนี่
92นะครับคุณจิมมี่นะครับขอให้
พาไปลาว
เป็นหนึ่งไทย
เปลี่ยนวางเห็นเลยเด้อ
จะเหมือนที่เราคิดไว้ไหมเนาะเดี๋ยวอาจารย์เขียนแหละนะครับ
ปู่เทพห้วยทับทันเนาะ
สิคือเฮาคิดไว้บ่
ลงในคลิปของท่านกุมารนะครับ
1 กยครับ
อันนี้1 กยด้วยว่าแม่นเลข
วันพุธของท่านเข้าอยู่
กยครับผม 1 กย
เดี๋ยวไปดูอาจารย์สรุปเนาะอาจารย์เขียนให้แล้ว
092
สิคือคิดไว้บ่สิคือคิดไว้บ่
วัดใจอาจารย์จะเด็ดเบิ่งครับ
จะคือคิดไว้ในใจไหมเนาะ
คิดไว้ในใจไหม
เม็ด
เม็ดเดียวเม็ดเดียว
เออ
เม็ดเดียวมาแล้ว
ผมมักแต่หมองเม็ดเดียวนี่แหละ
จะมันคิดไว้ในใจบ่เนาะ
ฝาก FC ช่วยเข้าไป
ตรงกับใจ
เดียว
ท่านผู้ชมทางบ้านบอกนะครับ
เพจเนาะนะครับพญายที่
คิดไว้นะครับ
นะครับ ให้แอดน้ำในเด้อนะครับเอาสี่มาแล้ว
41
เหมือนกับปู่เทพพูดเลยนะครับ
41ในนี้คนไหนเนาะเขียนไว้41เนี่ย
นะครับ
เห็นไหม
ตรงใจ
สีไทย
แบบนี้เอา
81
41กับ81
สีไทย
เดี๋ยวมาจากไหนเนาะอันนี้
เหมือนกับปู่เทพ
มันกับเลข8ไทยนั่นแหละ
เลข 4ไทยอ๋อ
อืม
นี่41
41 81
41 81สองตัว
เลขออกวันอาทิตย์
4181
เลขออกวันอาทิตย์นี่ตัวบนนี่18
เป็นคือผมคิดไว้บ่เดี๋ยวผม
สวัสดีคุณยศวี
ผมคิดไว้อยู่
โอ้ยขอจดสิลงแล้วเจ้า
เป็น
อยู่ใสมามีสามตัวนะครับท่านผู้ชมเนาะสามตัว
0เหมือนที่ผมคิดไว้เลย
แม่นบ่
0
0
9นั่นคือผมไว้เลย
2
นั่นเหมือนผมคิดไว้เป๊ะเลย
092
โอ้งามเฮียงครับงามเฮียง
092
เส้นไหนเส้นไหน
062
062 9กับ6ตัวเดียวกัน
แต่บ่ให้หลายตัวครับท่านผู้ชมบ่จะให้ใบเดียวแข็งๆเลย
เออเอาซ้ำนี่แหละอาจารย์
นะครับ
สิบ่มีเงินซื้อ
ตรงใจไหมเนาะตรงใจที่คิดไว้บ่เนาะ
ครับ
ท่านผู้ชมเนาะ
71บ่มีเด้อท่านผู้ชม
อาจารย์เราความฝันให้ฟังเนาะ
ครับอาจารย์
อาจารย์ฝัน ฝันเห็นพี่น้องพากันอุ้มลูกอุ้มหลาน เด็กน้อยใส่เอวใส่บ่านี่ใส่เอวข้าง
ครับ ครับอาจารย์
โอ้ยสิไปไสล่ะพะนะ โอ้ยเขาว่ามีบุญมีงานตัวพะนะว่า
ครับ
โอ้ยอาจารย์ก็เลยย่างนำก้นเพิ่นไปมึงก็เลยเอาไปห้วยอาจารย์ก็เลยย่างนำเขาเจ้าไปห้วยว่ามันสิไปวันเดียวกันบ่ก็เลยว่าเด็กน้อยหลายหลายถึงผู้เฒ่าผู้แก่พุ่น
ครับ
อาจารย์ก็คิดว่าเลขงวดนี้ที่อาจารย์มึงว่าก็เพิ่นให้มาจังซี่เนาะ
ครับ
เพราะว่าอาจารย์ก็เชื่อมั่นในจังซี่ล่ะก็ขอให้พี่น้องโชคดีมีชัยเด้อพี่น้องเด้อ
ครับผม
สาธุเด้อ
ไปหาลอตเตอรี่เอาเด้อไปหาลอตเตอรี่
ครับ ไปหาลอตเตอรี่เอา
เนาะ
ครับ
เด้อเนาะฉายานะครับสองตัวไม่เป็นรองใครนะครับ
อาจารย์บอกเลยเลขสองตัวว่าเป็นร่องผู้ใด
ครับ
อ๋อสองตัวบ่เป็นร่องไผ
อาจารย์มั่นใจครับงวดนี้สองตัว
ตัวไม่
อาจารย์มั่นใจแรงนะ
ซื้อเลขนี้หนึ่งไม่ได้กิน
ครับ
หนีหนึ่งไม่ได้กินนะครับท่านผู้ชม
หมุนครับอาจารย์
มันขึ้นมาเนี่ย
ครับ
แคปหน้าจอนะครับท่านผู้ชม
ชัดเจนชัดเจนครับภาษาเขมรหัวจะบะเชงเลย
จะบัดเชงเลย
อันนี้คือเป็นแนวทางของอาจารย์เนาะ
092 062 ตามที่ใครคิดไว้ เม็ดเดียว
สำหรับครูบาอาจารย์ที่เพิ่นให้แนวทาง
41
ครับ
บางทีอาจารย์ก็ขอเป็นกำลังใจให้
81
เพราะว่าเพิ่นก็สู่เดินทางบ่ว่าทางช่องทางหยังทางคุณพ่อคุณแม่ก็ดีฝนตกฟ้าฮ้องเพิ่นก็สู่
ครับ สูงมาก
รถมาเพื่อเตรียมพ้องเฮียงใจกันเนาะ
ครับ ครับผม
อาจารย์ก็เลยบอกว่านี่คือเป็นแนวทางของอาจารย์อาจารย์ก็เลยบอกว่าก็ขอให้พี่น้องเอาไปพิจารณาเมืองเด้อ
ครับอาจารย์
ก็ได้แบบนี้อาจารย์ก็เอาแบบนี้แหละเพราะว่าผู้คนให้มาอาจารย์ก็เลยบอกว่านั่นก็ขอให้พี่น้องโชคดีสุขผู้สุขคน
ครับอาจารย์
ขอให้มีโชคมีชัย
ครับ
ขอให้ได้สร้างบุญบารมีขอให้เป็นต่อยอดบุญเนาะพี่น้องเนาะ
ครับ